รู้หรือไม่ว่ารองเท้าทับทิมใน TheWizardofOz สีเดิมนะครับมันไม่ใช่สีแดงครับ ใครนะครับที่เคยดูภาพยนตร์คลาสสิกนะครับ TheWizardofOz นะครับในปี 1939 นะครับคงจะจำภาพรองเท้าทับทิมสีแดงนะครับที่โดโรธีนะครับสวมใส่ได้ใช่ไหมครับรองเท้าคู่นี้นะครับเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเวทมนต์และความหวังครับแต่รู้กันหรือเปล่าครับว่าความจริงแล้วนะครับสีเดิมของมันนะครับไม่ใช่สีแดงตามในหนังที่เราได้เห็นกันนะครับซึ่งในนวนิยายต้นฉบับนะครับ The Wonderful Wizard of Oz นะครับปี 1900 ครับรองเท้าที่โดโรธีได้มานะครับมีพลังวิเศษนั้นจริง ๆ แล้วนะครับคือรองเท้าสีเงินครับแต่การที่ MGM นะครับสตูดิโอผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นนะครับตัดสินใจเปลี่ยนรองเท้านะครับเป็นสีแดงทับทิมอย่างชัดเจนนั้นนะครับก็มีเหตุผลมาจากเทคโนโลยีภาพยนตร์ในยุคนั้นนั่นเองครับโดยทีมงานนะครับต้องใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเทคนิคคัลเลอร์ครับที่เพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ครับซึ่งสีแดงสดใสนะครับจะสามารถส่องประกายและสะดุดตากว่าสีเงินมากกว่าครับสีแดงทับทิมนะครับจึงเป็นตัวเลือกครับเพราะมันนะครับยังตัดกับฉากถนนอิฐสีเหลืองครับ Yellow Brick Road นะครับและฉากสีเขียวของ Emerald City นะครับได้อย่างสวยงามและดูมีมิติเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับการเปลี่ยนสีครั้งนั้นนะครับจึงเป็นการตัดสินใจเชิงศิลปะ และการตลาดที่ชาญฉลาดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์นะครับที่ทำให้รองเท้าคู่นี้นะครับกลายเป็นที่จดจำไปทั่วโลกเลยครับและที่สำคัญนะครับรูปลักษณ์และดีไซน์เฉพาะของรองเท้าทับทิมนะครับถูกคุ้มครองด้วยลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าอีกด้วยครับซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นของ Warner Brothers ครับและ Amazon MGM Studio นั่นเองครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง